สวัสดีครับ หล่าเพิ่งตื่นนอนครับ ดิวเพิ่งตื่นนอนเนาะ ก็เพิ่งเก็บที่หลับที่นอนครับ นี่ก็เวลาประมาณบ่าย 3 แล้ว มื้อนี้เข้ากลางคืนคือเก่าครับยาย กะ <coughs> พี่สาวเพิ่นถามว่า ขออนุญาตสอบถามแหน่เด้อว่าพ่อใหญ่เป็นคนไส เป็นคนที่ไหน แล้วก็เป็นคนจังหวัดอะไร เคยมีลูกมีเมียมาก่อนหรือเปล่า ตื่นนอนก่อนสิไปกินข้าว ก่อนไปเฮ็ดงาน ก็หาตัวช่วย ก็เป็นอันนี้ เพราะว่าดิวอะเฮ็ดงานบ่เป็นเวล่ำเวลา แล้วก็บ่มีเวลาออกกำลังกายครับ ก็เลยต้องหาตัวช่วยเนาะ แม้กระทั่งกินข้าวก็ไม่เป็นเวลาเนาะ พยายามรักษาเจ้าของ พยายามดูแลหุ่นเจ้าของ บ่ให้เจ้าของอ้วนไปมากกว่านี้ครับยาย อ่ะ ตอบ พ่อใหญ่เป็นคนกรุงเทพฯครับ พ่อใหญ่เป็นคนกรุงเทพฯ เป็นคนไทยเชื้อสายจีน พ่อใหญ่มีเมีย เคยมีเมียมาก่อนเนาะ พ่อใหญ่เคยมีเมียมาก่อน แล้วก็ แต่พ่อใหญ่ไม่มีลูก แต่พ่อใหญ่ไม่มีลูกนะครับ ก็พ้อกับดิวตอนลาวอายุประมาณ 49 เจอกันตอนพ่อใหญ่อายุ 49 ดิวอายุประมาณ 19 18 ย่าง 19 ตอนนั้นน่ะเข้าปี 1 ใหม่ๆ เลยเจอกัน ถามว่าไปพ้อกันอยู่หม่องไส เดี๋ยวถามมาจั่งสิตอบว่าไปพ้อกันอยู่หม่องไสเนาะ อันดับแรกเนี่ยก็คือ นี่ก็สิ 4 โมงแล้ว เดี๋ยวขอกินก่อน กินคอลลาเจนพร้อมกับตัว BB ช่วยในเรื่องดูดซึมไขมัน ยับยั้งพวกไขมันหน้าท้อง ไขมันที่เฮ็ดให้เฮาแบบมีหน้าท้อง ไขมันพวกส่วนเกิน ตัวเนี้ยช่วยได้นะครับ แม้กระทั่งในวันที่เราไม่ออกกำลังกาย ตัวแฟตเลตตัวเนี้ยมันจะช่วยเผาผลาญไขมันให้เราไม่มีไขมันส่วนเกินเลยพี่น้องครับ นี่ล่ะ เพิ่งตื่นนอนอีหลี เห็นบ่ ผ้าก็บ่ทันได้พับ เดี๋ยวก็ตื่นแล้วก็สิไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็เตรียมตัวพู้นล่ะ ประมาณทุ่มหนึ่งจั่งสิอาบน้ำไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อน ตอบแล้วเด้อ ตอบแล้วเด้อ สรุปพ่อใหญ่เป็นคนกรุงเทพฯครับ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ เคยมีเมียแต่ไม่มีลูกเนาะ ไผอยากฮู้หยังก็ถามเข้ามาครับ